น้อยคอยใจพอ ด้วยความหวังตั้งต่อเอี่ยงก่อน
บอกถึงแม่ลั่นลั่นสิส่วนก่อนลำลำแหม่
กระแสก่อนในตอนนี้ พระอภัยมณีทั้งลูกน้อยคอยใจพอ
ฮะ
ด้วยความหวังตั้งต่อสิหนี้ยักษ์แหม่ฉากนี้
ว่าสิหนี้ยักษ์ม่มอิหยังเนี่ย
ว่าสิหนี้ยักษ์มุมโอ้ยกับผ้าบาไปตัว
เอาไปไฟแดนเนาะด้นไปเรื่อยๆ
อ่ะ
หมอลำพ่อลูกอ่อน
เอาทั้งกินนมกินขนมนั่นก็ได้ทั้งนั้น
เติมแบตใส่แบตอยู่
ทางนั้นทั้งกินนมทั้งกินขนม
ปล่อยพี่ไปเถิดน้อง
ทางนี้ก็ลำ
ทุกทุกๆสิ่งลืมมันสา
ทางนี้ลำ ทางนั้นนอนกินขนมค่ะกับนม
พี่เป็นคนเธอเป็นยักษ์ปล่อยพี่ไปเถิดน้อง ทุกทุกๆสิ่งลืมมันสา
มันคืออยู่เทียงทีรีแต่เนาะเนาะเป็นแนวใดเนาะฮะเป็นได้เอาอย่าเบเด้อ
เอาลูกเอา
ห้ามเบเด้อเอา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาบายบายอย่างเดียว
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายอย่างเดียวบายบายอีกแล้วอะขอมือขอมือ
เออ
แท็กทีมแท็กทีม
เออ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมก่อน ดีจ้าสวัสดีจ้าเอาสวัสดีจ้า
ไม่เล่นด้วยเออ จ้า
โอ้ย
เกษตรก่อนในตอนนี
ทางนั้นกินน้
พระอภัยมณี
มกินนมแล้วก็กินขนม ทางนั้นกิน
น้อยปล่อยใจพอ
คุณกำลังชาร์จแบต ผู้หนึ่งเติมแบตผู้หนึ่ง
ด้วยความหวังตั้งต่อ
อัน อันผู้นี้กำลังอันนั้นนี่
มาดิ
หาที่เผลอตัวนี้จังน้อยคนเผลอก็เสียวไม่ไปเล่น คิดว่าผา
บาทบาทบาท
ครับเห็นว่า